กล่องใส่เครื่องประดับความเป็นผู้หญิงอะเนอะสร้อยแหวนนาฬิกาเยอะไปหมดแต่ละบ้านมีวิธีเก็บยังไงกันบ้างคะของเมียวปกติก็จะใส่ลิ้นชักไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วเวลาจะเลือกมาใส่นะคะต้องหยิบต้องคุยวุ่นวายมากใส่เสร็จก็ต้องเอากลับมาใส่ซองอีกทีเพราะถ้าไม่ใส่ซองนะคะพวกสร้อยเนี่ยจะพันกันยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเลยแถมเวลาที่จะหยิบมาใส่เนี่ยก็ต้องมาคุยหาลายที่อยากใส่ในวันนั้นอีกเอาละค่ะมาจัดระเบียบกันหน่อยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นอีกนิดนึงวันนี้หมอได้กล่องใส่เครื่องประดับสองชั้นมาค่ะทุกคนในกล่องก็จะมีช่องสำหรับใส่เครื่องประดับเยอะมากไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโดยเฉพาะต่างหูเนี่ยเขาจุได้เยอะมากสามสิบกว่าคู่เลยแล้วก็ยังมีกุญแจสำหรับล็อกมาให้ด้วยเอาละค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยแรกเลยเหมือนจะเริ่มจากสร้อยค่ะตัวสร้อยเนี่ยเราจะแขวนไว้แล้วเก็บเข้าไปในกระเป๋าหรือจะเอาออกมาข้างนอกแบบนี้ก็ได้ถ้าเรามีเครื่องประดับเต็มกล่องเนี่ยเราสร้อยอยู่ข้างนอกแบบนี้เวลาที่เราปิดลงมาแล้วเปิดขึ้นไปเนี่ยสร้อยอาจจะไปเกี่ยวกับเครื่องประดับข้างล่างก็ได้นะคะก็ลองดูกันนะคะว่าเราชอบแบบไหนจะไว้ข้างนอกหรือใส่ในกระเป๋าก็แล้วแต่เราเลย
คะ ค่ะ ใส่ ที แถม อีก วัน อืม โดย แล้ว Wow. เอาละ อย่าง แต่ เวลา ก็ ลำดับ
ต่อไปก็จะเป็นแหวนเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้ใส่เพิ่มอีกตั้งหลายวงแน่ตรงนี้ที่ด้านบนก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบต่างหูแต่ว่าด้านล่างก็จะซ่อนช่องเล็กๆแบบนี้ไว้คนแล้วเห็นแผ่นเล็กๆที่กองอยู่ในช่องด้านหน้าไหมคะอันนี้ก็เป็นที่เสียบต่างหูเหมือนกันนะคะโดยเวลาใช้งานเนี่ยก็เอามาเรียงขวางๆให้ลงล็อกในช่องด้านหน้าพอดีหมดถ่ายคลิปเสร็จแล้วเพิ่งมาเห็นตอนหลังนะคะว่ามันสามารถมาเสียบแนวขวางกับช่องด้านหน้าได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยไม่กระจัดกระจายไม่พันกันอยู่ในกล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเวลาที่จะหยิบใช้งานเนี่ยก็เลือกง่ายมากๆไม่ต้องไปคุยหาให้วุ่นวายเหมือนก่อนหน้านี้ใครสนใจก็ลองไปเลือกดูได้นะคะทางร้านเขามีให้เลือกหลายสีหลายแบบเลย
เก็บ ตรง ทุกค่ะ อันนี้ คะ พอดี ก็เลย จะ ไม่ แถม มาก ใคร